ในระหว่างทางเนี่ยเราจะไปแวะที่ถากต้องวัวกินหญ้าแล้วก็มีฟูจิซังอยู่ด้านหลังที่เรียกว่าจุดพักอาซากิริไฮแลนด์แต่วันที่เดินทางไปเนี่ยปรากฏว่าภูมฟูจิซังเขาไอาค่ะหลบอีกเราก็เลยไม่เห็นจุดที่เรามาไว้แต่ก็สวยค่ะอากาศดีสดใสเป็นอีกวันที่สนุกเลคทานุกิอีกที่หนึ่งซึ่งเป็น จุดชมวิวฟูจิจากที่บอกว่าคุณลุงเขาไม่มาดังนั้นเราก็เลยไปชมเลกอย่างเดียวบรรยากาศในวันนั้นก็จะเจอคนนั่งตกปลาแล้วก็มีใบไม้เปลี่ยนสีบนภูเขาที่สวยๆแต่ก็เป็นที่ปลาตึงอีกจุดที่น่าเที่ยวเลยค่ะเราถึงน้ำตกชัยโตะแล้วนะคะวันนี้ใบไม้ยัยยงเปลี่ยนสีอยู่แล้วก็น้ำตกก็ยังมี ยังไม่ถึงอินเทอร์สายน้ำตกที่นี่จะเป็นน้ำตกคล้ายเส้นเส้นผมเส้นได้สีขาวขาวซึ่งถือว่าเป็นจุดสวยของชิชโอกะเลยสวยคย่ะสวยมากทันเล can I And I'm afraid to fall. Watching. กไซมัสวันนี้มาถึงเมืองโอบบระนะคะมาชมซากุระเดือน1 1ตอนนี้ซากุระล่วงเหลวแต่ใบไม้เปลี่ยนสียังคงอยู่ดู่ภูเขาส่วยคนตอนเช้าคนยังน้อยอากาศอากาศดีค่ะเย็นฉ่ำๆเจอค่ะผู้รักช้าใชยสองคู่ค่ะ ในที่สุดเราก็มาถึงจุดดูสกุลละแล้วไปดูจุดน,นี่ต้องนั่งรถบัสเข้ามาอีกประมาณ4ก<า>ิโลเมตรนะคะตอนนี้สกุลละยังเหลืออยู่<า>กระพายแต่ใบไม้สีแดงยังอยู่ส,สวยมาก,อกของจริงยังง้ำอยู่ค่ะวานเล็กๆนะคะเขาจัดการดีมากก็คือให้พาร์กิ้งอยู่นอกแอรียและก็เอารถบัสขนนักท่องเที่ยวเข้ามา ไม่คิดตังค์เลยนะนั่งมาอีก4กิโลเมตรแล้วก็จะเข้ามาจุดใจกลางซึ่งเป็นดงสากุระจะเห็นสากุระที่ปลูกไว้ประมาณ1,200ต้นรวมทั้งใบเมเปลิลแล้วก็สีเหลืองสีเขียวยังอยู่ครบยังอยู่ครบแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดพีคที่สุดสากุระแต่ภาพรวมสวยมากค่ะเบ r ยวิกเกชิกิสากุรเปินโตโยตา้า เป็นซากุระที่บานเดือนสิบเอ็ดนะคะที่เดียวในญี่ปุ่นแล้วก็น้ท่องเที่ยวตอนนี้สุดอายุเยอะมากกาตอนนี้ประมาณสิบสิบเอ็ดองศาเย็นลมเย็นเย็นลมเบาๆไม่แรงมาจัาเจ๊แดดอุ่นๆค่ะ Fall in on him, darling. Don't, don't be afraid I love. I love you for a, a thousand years. years. I love you for a thousand years. ลงมาดิขาพุ้งปั้นเลยครับเราไม่ใช่ใจหลายเรา can you see it, baby? You've got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I will be right here waiting for you. Whatever it takes, oh how my heart breaks, I will. โครังเคเป็นที่ชมใบไม้เปลี่ยนสีที่ดังที่หนึ่งของประเทศญี่ปุ่นตอนนี้คนเยอะแยะอยู่แล้วก็ที่เห็นมีพวีดดิ้งด้ไหมอากาศก,ก็เย็นๆแล้วกะเริ่มเย็นตอนเย็นก็จะมีไลท์อัพแต่ถ้าทางจะอยู่ไม่ไหวหนาว will be 沈むように「人生の百体は定まらぬものだね」「保釈が金持ちで利子が忙しい」「それぞれの喜びと悲しみがあるんだ」「誰かは想いにふけり」「誰かはおらろしく生きる」 慌てることないつまずきながらの人生の道また自分の全部始まわ,わなけれならない運命は点が定めるけれど自分でも変えられる何でもかでも比べる必要 カタヌーヘイオンだけがうめいわテンガサダでもかでもいかるセンアクロは必ずやってくる春が過ぎ秋がる 場所こそが不評だ金持ちでも本分を忘れちゃいけない貧乏でも元気を失っちゃいけない華やかな時に 趣旨を言うのは誰でも困っている時に手を貸すのが真の友情だ運命は天が定める มาถึงแล้วนะคะ g r e Beach, Beach, Fuji d r e a b a ตอนนี้ก็อาทิคสสิกคือมีโรงงานแล้วก็ฟูจิวันนี้สดใสามากอุณหภูมิอยู่ประมาณ12-13องศาอากาศดีสุดๆแล้วิวฟูจิก็โหนมาให้เห็นเต็มๆ 「運命は天が定めるけれど自分でも変えられる」「善悪の報いは必ずやってくる」「春が過ぎ秋が来る」「念じつは長い」「心が安らぐ場所こそが不評だ」 i don't ก็ตอนพี่การทำรถในญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องมีการเตรียมการพ่อแพรเนี่ยส่งการบ้านคนมาให้ดูว่าการขับรถในญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าฝึกแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วเขาใจลุงเนะยฝึกมานะ ให้ทําไปกับขี่มาส,สองคนนกูเสร็จกูกูไม่ขับกูจะขับรถเข้าโรงแรมอีกเดียวกูงานนี้กูยังขับให้พ่อขับคนเดียวเอแต่อ่างเนี้ยก็ต้องขับแต่ว่าพ่อดีอย่างตอนที่นั่งรถมาเราก็จะสังเกตว่าการขับรถเป็นยังไงให้เขาเปิดทางให้าวันี้วันนี้ขับมาครั้งแรกนี่ะเฮ้ คุณเม่ถามว่าไปทางไหนเฮ้ยตามรถคัน4ี่สี่ไปแล้วพอกสี่สี่หายตรงี้ติดไปแดงรถเราติดไปงดงกสี่สี่หายเอาละลุกเล่นทำกันบ้านช่วยกันดูเอาเคจนถึงสุเเดี๋ยวนี่นี่คุณ้ชุดเ้าเฮียเม่ม้าอ้กเนี้ยเราตเท้าที่เอเราก็เริ่มมีความมั่นใจพอที่เซ็นในสิงคเราต้องที่ทางบวชใช่ หลานแพรนำหลานแพร่นอนนั้นหลานแพรบอกแล้วก็มีความมั่นใจหลานแพรวิ่งเท่าไห,หาไไร่หกสิบุงก็ขับตามเมื่อหไหร่ไม่จะขึ้นทางบวดวะเชื่อว่าวิ่งไปสามโิบสี่สิบโลจะขาดใช่ไห่วงแทบใจจะขาดเพราะเขาปปขออ้นอกโง พอจะเข้าวงเสร็จลุงลุงเล้นบอกพี่ต้นตาแหนงแน่เราก็ทิ้งห่างเราไม่ข้านะกลัวไม่จะชนเสร็จแล้วใครอะคิดจะป่าแล้วจะนั่งรขับแม่ขับรถกรุงเทพไปยังไม่ได้ช้าอย่างนี้เลยแต่พอขึ้นทางบวได้บลตอนนี้ตอนนี้ก็เลยขับมาจากตั้งแต่อะไรนะพี่สโวกัยัน โยโยต้าเนตย่อยร้อยยี่สิบที่คุณเคยใช่ได้บอกว่าร้อยร้อยยี่สิบเปิดประสบการณ์ลุงต้นเดิมทำรถครั้งแดิมลุงต้นนะไม่ขับเกินร้อยยี่สิบด้วยโอเคไหมสรุปสรุปสรุปน้องแพรลุงต้นขับผ่านเลยไหมโอเคผ่าเลยค่ะเรียบเรียบเรียบก็ได้โอเคโอเค แต่วันนี้้อยจบแล้วไงครับคนพังข้างๆไม่รู้ลุงระแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวตอนส่งรถมีค่าปับด้วยเพราะว่ายืนแผอนนอกรถยวไม่ลาให้ันแล้าบางอย่างแม่บอกเนี่ยรถน้อแพ่นสีซีซีีกเปิดกระจกบอกว่าถ่งพ่ดีกัคพับพเกับตอัแ้วก็งองอม โดนเป็นไฟเรียร้ถเป็นลาไลรหรือเปล่า้าว่าจะโดนลายดาบคานว่าจะโดนหรอทะเบียนสี่มือเลยรถไม่ได้เมื่อก่อนหน้าสี่สี่เลขอะไรไม่รู้วันที่หตุลาคม2,568ันห้าร้อยหกสิบแปดเล่ที่ออก Yes ผมว่าน่าจะใช่ะายากไปเลยการ